ธาตุกัมมัฏฐาน สี่ ประการ ธาตุกัมมัฏฐานคือกรรมฐานที่มีธาตุเป็นอารมณ์ กรรมฐานที่พิจารณาธาตุเป็นอารมณ์ คือกำหนดพิจารณากายนี้แยกเป็นส่วนๆ ให้เห็นว่าเป็นเพียงธาตุสี่แต่ละอย่าง ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ธาตุในที่นี้หมายเอาธาตุสี่ที่เป็นส่วนของร่างกายคือ หนึ่ง ปฐวีธาตุ ธาตุที่มีลักษณะแข็งแข็งที่มีอยู่ในร่างกาย ได้แก่ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า หรือสิ่งอื่นใดก็ตามในตัวที่มีลักษณะแข็งแข็งเป็นต้นอย่างเดียวกันนี้ สอง อาโปธาตุ ธาตุที่มีลักษณะเอิบอาบ ซึมซาบ เหลว ที่มีอยู่ในร่างกาย ได้แก่ ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด หรือสิ่งอื่นใดก็ตามในตัว ที่มีลักษณะเอิบอาบเป็นต้นอย่างเดียวกันนี้ สาม เตโชธาตุ ธาตุที่มีลักษณะร้อน ให้ความอบอุ่น ที่มีอยู่ในร่างกาย ได้แก่ ไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไฟที่ยังอาหารให้ย่อย หรือสิ่งอื่นใดก็ตามในตัว ที่มีลักษณะร้อนเป็นต้นอย่างเดียวกันนี้ สี่ วายโยธาตุ ธาตุที่มีลักษณะพัดไปมาที่อยู่ในร่างกาย ได้แก่ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมซ่านไปตามตัว ลมหายใจ หรือสิ่งอื่นใดก็ตามในตัว ที่มีลักษณะพัดผันไปเป็นต้นอย่างเดียวกันนี้ ผู้จะเจริญธาตุกัมมัฏฐาน พึงพิจารณากำหนดธาตุสี่ด้วยสติสัมปชัญญะ มองเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมสลายไปในกาย ตระหนักว่ากายนี้ก็สักว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ดังนี้ จัดเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานส่วนหนึ่ง ธาตุกัมมัฏฐานนี้เรียกว่าจตุธาตุววัฏฐานบ้าง ธาตุมนสิการบ้าง ผู้ที่เจริญธาตุกัมมัฏฐาน ย่อมสามารถถ่ายถอนอัตตสัญญา คือความหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนในรูปร่างกาย ด้วยอำนาจของตัณหา มานะ และทิฏฐิเสียได้ และเป็นอุบายกำจัดวิจิกิจฉานิวรณ์เสียได้